ตอนที่ 1861 จิตวิญญาณที่กำลังถูกเผาไหม้ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบสถานที่แห่งนี้พลันหลอมละลายเช่นเดียวกัน ในขณะที่หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้วในทันที เพราะดูเหมือนว่าราชาโกลาหลจะไม่ได้เผาไหม้จิตวิญญาณของตน เพียงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเท่านั้นในเวลานี้ แต่เขากลับมีลางสังหรณ์ที่สัมผัสได้ถึงสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่ากำลังจะเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้เขาไม่คิดที่จะลังเล ก่อนจะก้าวเดินออกไปตรงหน้าโดยตรง พร้อมกับสังเวยวงเวทสังสารวัฏและสัจธรรมไร้ชื่อ ก่อนจะประสานพวกมันเข้าด้วยกัน กลายเป็นพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ก่อนจะกดทับก็ใส่ทางราชาโกลาหล ขณะที่เขาก้าวเดินออกไปตรงหน้าของราชาโกลาหล คลื่นพลังที่ปลดปล่อยออกมา ก็ปะทะจนกระแทกเขากระเด็นออกมา และในตอนนี้ที่ด้านข้างของราชาโกลาหลได้ปรากฏประตูมิติแปลกๆที่กำลังเปิดออกมาอย่างช้าๆพร้อมกับคลื่นพลังผันผวนที่ปลดปล่อยออกมา ในเวลาต่อมาได้ปรากฏร่างเงาที่มีปีก12ข้าง ค่อยๆก้าวเดินออกมา ซึ่งอีกฝ่ายคือชายที่สวมชุดเกราะสีดำซึ่งเป็นคนเดียวกับที่หลินเทียนเคยเจอในถนนโบราณมาก่อน นั่นจึงทำให้หลินเทียนถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที เพราะนี่คือการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งราชาโกลาหลและจักรพรรดิคนอื่นๆ เคยร่วมมือกันเพื่ออัญเชิญอีกฝ่ายออกมา และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบุคคลผู้นี้ ร่างของเขาก็ได้แต่สั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เพราะกลิ่นอายที่บุคคลผู้นี้ปลดปล่อยออกมานั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง เพราะในเวลาเดียวกันนี้ แม้แต่จระเข้เบญจธาตุและเสือไทซูก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เช่นเดียวกับผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสคนอื่นๆนะนี่มัน แม้แต่ตัวตนระดับราชาเทพก็ยังหัวใจสั่นไหวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อจ้องมองไปยังชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะสีดำพร้อมกับปีกทั้ง12ข้าง พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าราชาของพวกเขาซะอีก และเพียงชั่วครู่นั้น มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะทั้งหลายได้แต่หยุดนิ่ง ก่อนจะหันมองออกไปทางชายวัยกลางคนสวมชุดเกราะสีดำคนนั้น ที่ราชาโกลาหลได้อัญเชิญออกมา ในขณะที่ร่างสวมชุดเกราะสีดำนั้น ค่อยๆชัดเจนขึ้น พร้อมกับประตูที่ด้านหลัง ค่อยๆจางหายไป ในขณะที่สายตาของอีกฝ่ายได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียนโดยตรง ในขณะที่สายตาอันลุ่มลึกนั้น ดูเหมือนจะสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง ทำไมถึงนานจังก่อนจะอัญเชิญข้าออกมาอีกครั้ง ชายคนนั้นได้พูดออกมาอย่างเย็นชา ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดเหล่านี้ อีกฝ่ายได้กล่าวถามราชาโกลาหล ในขณะที่ราชาโกลาหลได้โค้งคำนับพร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า เหรียญท่านทูตศักดิ์สิทธิ์เดิมทีข้าคิดจะมอบเขาให้ท่าน หลังจากที่กำราบเขาและได้เมล็ดพันธุ์แห่งโลกมาแล้วเพราะข้าไม่ต้องการให้ท่านยุ่งยากกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตาม มันมีเรื่องบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และในตอนนี้ข้าจึงจำเป็นต้องรบกวนท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ให้ลงมือด้วยตนเอง เพราะเมื่อตอนที่พวกเขาอยู่ในดินแดนนิรันดร์เขาและจักรพรรดิคนอื่นๆ ก็ได้ร่วมมือกันอัญเชิญร่างอวตารของชายสวมชุดเกราะสีดำนี้ออกมา ซึ่งนับตั้งแต่นั้นเมล็ดพันธุ์แห่งโลกก็ไม่ถือว่าเป็นของเขาหรือจักรพรรดิคนอื่นๆอีกต่อไป พอไม่ว่าเขาหรือจักรพรรดิคนอื่นๆที่สามารถจับตัวหลินเทียนได้ก็ต้องทำการส่งมอบให้กับอีกฝ่ายอยู่ดี แต่เขากลับมีความคิดหนึ่งอยู่ในใจเพราะหลังจากที่เขากำราบหลินเทียนได้แล้วเขาจะใช้จิตวิญญาณของตนทำความเข้าใจเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกในร่างของหลินเทียนก่อนจะทำการส่งมอบหลินเทียนให้กับชายชุดเกราะสีดำผู้นี้ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าเพียงระยะเวลาสั้นๆที่เขาสามารถทำความเข้าใจเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้นั้นมันจะนำประโยชน์มากมายมาสู่เขา แต่น่าเสียดายที่หลินเทียนที่เป็นเพียงผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์กลับทำให้เขาต้องประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ซึ่งในเวลานี้เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการอัญเชิญชายชุดเกราะสีดำผู้นี้ออกมา เพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าการที่เขาเผาผลาญวิญญาณจะสามารถกำราบหลินเทียนได้เพราะในร่างของหลินเทียนนั้นมีสิ่งที่แปลกๆมากมายและหากเขาไม่สามารถจัดการกับหลินเทียนได้หลังจากที่เผาวิญญาณของตนแล้วเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลยเพราะหากเขาทำการเผาผลาญจิตวิญญาณของตนอีกครั้งเพื่ออัญเชิญชายสวมชุดเกราะสีดำออกมาแล้วก็มันก็จะทำให้เขาต้องพบเจอกับการสูญเสียครั้งใหญ่เพราะเขาต้องเผาผลาญจิตวิญญาณของตนถึง2ครั้งติดต่อกัน ซึ่งนั่นจึงทำให้เขายอมที่จะอัญเชิญอีกฝ่ายออกมาในตอนแรกซะดีกว่าเพราะมันจะสามารถช่วยเขาหลีกเลี่ยงภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอนาคตได้ ในขณะที่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ถูกล้อมรอบไปด้วยกลุ่มแสงสีดำอีกฝ่ายก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกในขณะที่สายตาจ้องมองออกไปด้วยความเฉยเมย ซึ่งเขาที่อาศัยอยู่ในโลกเบื้องบนซึ่งห่างไกลจากดินแดนโกลาหล ราวกับสวรรค์และโลกพื้นที่ระหว่างนั้นมันมีกฎเกณฑ์ที่ทรงพลังขวางกั้นอยู่มันจึงทำให้เขายากที่จะลงมาสู่โลกเบื้องล่างได้ และการที่อีกฝ่ายจะลงมาได้นั้นจำเป็นจะต้องอาศัยตัวตนที่แข็งแกร่งของโลกเบื้องล่างคอยเชื่อมต่อเส้นทางให้แต่แน่นอนว่าเขาเองก็สามารถบังคับเปิดเส้นทางลงมาสู่โลกเบื้องล่างได้เช่นเดียวกันแต่ถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็ต้องจ่ายด้วยราคาที่มหาศาลซึ่งนั่นคือสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ต้องการจะแบกรับและมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะยอมจ่ายสิ่งเหล่านี้ในขณะที่สายตาของอีกฝ่ายได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนพร้อมกับสายตาที่เย็นชาและลุ่มลึกราวกับสามารถมองทะลุทุกสรรพสิ่งในโลก ที่ที่ชายคนนั้นอาศัยอยู่เจ้าจงบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเขาน้ำเสียงอันเย็นชาพลันกล่าวขึ้นซึ่งเสียงนี้ดูเหมือนจะผสานไปด้วยกลิ่นอายที่ทรงพลังซึ่งทำให้แก้วหูของหลินเทียนถึงกับสั่นไหวพร้อมกับจิตวิญญาณของเขาที่เริ่มไม่มั่นคง แต่อย่างไรก็ตามเขากลับไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวออกมาเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เขาจะแสดงสีหน้าเย้ยหยันออกมาแทนดูเหมือนว่าครั้งที่แล้วเจ้าจะยังไม่เข็ดสินะ เกี่ยวกับชายผู้นั้นที่ชายสวมชุดเกราะสีดำได้กล่าวถึง เขาสามารถเดาได้ในทันทีว่าอีกฝ่ายคงหมายถึงเฒ่าขี้เมาเป็นแน่ เพราะดูจากท่าทีที่อีกฝ่ายแสดงออกมาแล้ว เขาก็มั่นใจมากว่าชายคนนี้จะต้องประสบกับการสูญเสียครั้งใหญ่ จากการลงมือของเฒ่าขี้เมาก่อนหน้านี้เป็นแน่ นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายยื่นฝ่ามือใหญ่คว้าจับเข้าใส่ทางหลินเทียนโดยทันที ซึ่งเห็นได้ชัดว่าต้องการจะกำราบหลินเทียน เพื่อเมล็ดพันธุ์แห่งโลก จากนั้นก็จะทำการค้นหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเฒ่าขี้เมาในทะเลความรู้ของหลินเทียน ซึ่งฝ่ามือขนาดใหญ่นี้รวดเร็วเป็นอย่างมาก ซึ่งเพียงพริบตาก็ราวกับทำให้ทั่วทั้งโลกถูกผนึกเอาไว้อย่างเงียบงัน และในพริบตานั้นมันก็ทำให้หลินเทียนรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย ราวกับในวินาทีต่อมาร่างกายของเขากำลังจะถูกบดขยี้ เพราะกลิ่นอายที่ชายชุดเกราะสีดำผู้นี้ปลดปล่อยออกมา แข็งแกร่งยิ่งกว่าราชาโกลาหลหลายเท่านัก ซึ่งมันทำให้เขายากที่จะทนได้ ในสถานที่ไกลออกไปจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ก่อนจะควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพพุ่งตรงเข้ามาช่วยเหลือหลินเทียนในทันที แม้พวกเขาจะรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ แต่พวกเขาก็ยังรีบพุ่งเข้ามา เพื่อตั้งรับกับฝ่ามือใหญ่ที่กำลังกดทับเข้าใส่หลินเทียน เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถจับข้าได้จริงๆอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นฝ่ามือใหญ่ของชายชุดเกราะสีดำที่กำลังเอื้อมเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ หลินเทียนกลับไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย แม้จิตวิญญาณของเขาจะแตกสลายก็ตาม แต่ถึงกระนั้นสีหน้าของชายชุดเกราะสีดำก็ไม่ได้เปลี่ยนไป เขาจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยความโหดเหี้ยมและเย็นชา ในขณะที่ฝ่ามือใหญ่ได้กดทับลงไป พร้อมกับแรงกดดันอันมหาศาล ซึ่งนั่นก็ทำให้สามารถมองได้อย่างชัดเจน ว่าหลินเทียนที่ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลนี้ เขาอยู่ในสภาพที่ดูไม่ดีเลยแม้แต่น้อย หน้าเหม็นๆของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้กล่าวขึ้น หลังจากที่คำพูดนี้จบลง เขาก็ได้สังเวยเจดีย์ราชันอมตะออกมา ก่อนจะดึงลูกบอลแสงที่ห่อหุ้มกลุ่มหมอกเอาไว้ภายใน แล้วโยนเข้าใส่คู่ต่อสู้ในทันที ในขณะที่ฝ่ามือใหญ่ของชายชุดเกราะสีดำยังคงกดทับลงมา ซึ่งเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับลูกบอลแสงที่หลินเทียนโยนออกมาเลยแม้แต่น้อย เพราะตัวตนระดับจักรพรรดิเทพยังถือว่าอ่อนแอเมื่ออยู่ต่อหน้าของเขา นั่นจึงทำให้เขาไม่คิดจะสนใจ การกระทำของตัวตนระดับกึ่งเทพสวรรค์เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่ฝ่ามือขนาดใหญ่ของอีกฝ่าย ได้โจมตีเข้าใส่ลูกบอลแสงนั้นโดยตรง และในพริบตา ลูกบอลแสงขนาดเท่ากับศีรษะ ก็ถูกบดขยี้จากฝ่ามือใหญ่ที่กำลังกดทับลงมา พร้อมกับกลุ่มหมอกสีเทาเข้มที่ค่อยๆล่องลอยออกมา ซึ่งมันไม่ได้มีกลิ่นอายที่น่ากลัว หรือสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังเลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากที่มันสัมผัสเข้ากับฝ่ามือใหญ่นั้นแล้ว เพียงชั่วพริบตาเสียงร้องคำรามก็พลันดังขึ้น พร้อมกับความเฉยเมยบนใบหน้าของอีกฝ่ายที่จางหายไปในทันที ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยสีหน้าที่บิดเบี้ยว พร้อมกับร่างกายที่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง